เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้ามานั่งทักทาย เข้ามานั่งพูดคุย เข้ามานั่งสนทนากันนะครับ ทาง ช่อง YouTube นะครับ ก็ของผมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ และก่อนอื่นนะครับก็ต้องกล่าวคำว่านะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับ เครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลนะครับของครูบาอาจารย์ของเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่ากันง่ายนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปก็ เมื่อชมแล้วเห็นว่าดีนะครับและรู้ว่ามีประโยชน์นะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อย่าลืมก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ หรือว่าท่านไหนนะครับก็โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับของผมเมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับ ก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับ กดเข้ามาได้ทุกวันนะครับ เรียกว่าในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอ Channel นะครับ มีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับนะ แต่ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามนะครับเป็นคำตอบนะฟังดูแล้วดูว่าเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ แล้วก็ที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่ถามเข้ามาก็ ทุกๆคำถามก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวนะก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ ถ้าเราไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นประเด็นก็จะไปเป็นปัญหานะครับอันนี้ก็ เรียนนะครับนะทุกๆท่านนะครับเอาไว้นะก็เป็นอันว่านะครับก็จะไม่ ได้ตอบให้นะครับนะก็จะไม่ได้ตอบให้ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับการทำงานก็มีอะไรที่มันดีไม่ดีก็ต้องคุยกันก่อนนะ ดีกว่าว่าเราพูดไปแล้วมันมาโกรธกันทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับนะ จริงๆแล้วถ้าเซียนนะครับนะทั่วๆไปแล้วเขาก็จะไม่ได้ตอบในเรื่องของพวกนี้ก็เนื่องจากว่า ถ้าเป็นเซียนจริงๆนะครับเขาจะไม่ไปละเมิดนะครับหรือไม่ก็จะไม่ไป เสียมารยาทในการไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะก็คือทรัพย์สินของผู้อื่นว่ากันง่ายนะ ก็คือยกเว้น มือสมัครเล่นนะครับประมาณนั้นนะก็เป็นอันว่านะครับเอาละครับวันนี้นะครับก็จะไม่ได้เกริ่นอะไรมากมายนะครับนะก็เนื่องจากว่า วันนี้นะครับผมจะได้นำเอาเขาเรียกว่าเป็น วัตถุมงคลนะครับนะเป็นพระรูปหล่อนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระ หลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นกุ วัดพนมรอกนะครับนะ เป็น วัดเขาพนมรอกนะ เป็นพระกุแตกนะครับนะก็นำมาให้ท่านได้ รับชมนะครับนะเป็นพระอายุเป็นร้อยปีนะครับอายุเป็นร้อยปีนะ ก็หากท่านไหนนะครับอยากจะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับท่านก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ วันนี้จะได้นำเอาเป็นพระรูปหล่อนะครับเขาเรียกว่า เป็นพระกุนะครับนะของวัด เขาพนมรอกนะอยู่ในเขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ ต้องบอกว่าเป็นพระ ร้อยกว่าปีนะครับนะก็หลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อคล้ายนะ ซึ่งเนื่องจากว่านะครับหลวงพ่อเดิมนี่ท่านในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยท่านก็ไปเป็นประธานสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะ ให้กับวัดใน เขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับในหลายๆอำเภอต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ ท่านเป็นประธานนะครับในการวางศิลาฤกษ์แล้วก็ เป็นประธานในการก่อสร้างว่ากันง่ายนะครับนะก็มีหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะมีหลวงพ่อคล้ายนะ ได้สร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2468 นะ ก็ อายุเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะครับนะ จนเรียกว่ามา แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2471 นะครับนะในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งโบสถ์มีอายุนะครับนะ เป็นร้อยปีนี่ก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละก็เกิดการชำรุดนะครับแล้วก็ทรุดโทรมลงมานะ ที่สำคัญนั้นก็คือบน ภายในโบสถ์นะครับนะในส่วนของพื้นโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นไม้ นะ ก็ พอมาถึงในยุคนี้นะครับก็เห็นว่า โบสถ์เก่าแก่มากแล้วนะครับก็ เจ้าวาดนะครับองค์ปัจจุบันนะครับนะท่านก็ต้องการที่จะเขาเรียกว่าปรึกษาหารือนะครับชาวบ้านนะอยากจะบูรณะนะครับเป็น เปลี่ยนจากพื้นไม้เป็น พื้นคอนกรีตว่ากันง่ายนะครับจึง ได้ประชุมแล้วก็ตกลงกันนะครับนะให้ชาวบ้านไปรื้อไปขุดนะครับนะ ก็นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาพอไปรื้อไม้ออกแล้วก็ไปขุดนะครับนะปรับดินข้างล่างนะครับอยากจะ เทเขาเรียกว่าคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับให้เกิดความ มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับก็คือมากขึ้นว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญนั้น มันเป็นสมบัติของครูบาอาจารย์นะครับนะของเรานะก็ นะครับจึงเป็นที่มาเมื่อไปขุดก็จริงๆวัตถุประสงค์ที่ขุดลงไปก็ต้องการที่จะไป ขุดลอกนะครับนะ หรือว่าไปปรับหน้าดินนะให้เกิด บดดินให้มีความแน่นนะครับก็คือมากขึ้นว่ากันง่ายแต่พอขุดไปขุดมานะ จริงๆนะหลวงพระอาจารย์องค์ใหม่นะครับเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับท่านมีวัตถุประสงค์ต้องการที่จะไป ขุด ลูกนิมิตลูกเอกนะ ลูกนิมิตลูกเอกนะครับนะแต่พอขุดไปขุดมาก็ปรากฏว่าไปเจอนะ โอ่งใบหนึ่งนะครับนะขนาดใหญ่แต่เป็นโอ่งดินเผานะ ก็แต่โอ่งนั้นก็มีรอยแตกร้าวอยู่นะครับก็เนื่องจากว่าภายในโอ่งนั้นนะครับจะถูกบรรจุนะ เป็นพระรูปหล่อนะครับนะเป็นพระรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับไว้เป็นจำนวนมากพอสมควรนะ ก็น้ำหนักก็คงจะพอสมควรนะครับนะในที่สุดก็ไปคุยนะครับนะ ตรงโอ่งแต่ก็ปรากฏว่าไปเจอนะครับนะเป็นพระรูปหล่อนะ ในโอ่งนั้นก็จะมีนะครับนะสามพิมพ์ใหญ่ๆด้วยกันนะก็จะเป็นพิมพ์นี่แหละครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องนะครับเป็นรูปหล่อนะ มีฐานสูงฐานเตี้ยของหลวงพ่อเดิมนะครับเอามาวางให้ท่านได้ชมนะ นี่นะครับนะเป็นพระ กุพนมลอกนะครับนะมี พิมพ์ฐานสูงและฐานเตี้ยนะ แล้วก็มีพระรูปหล่อของหลวงพ่อคล้ายนะครับแต่ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่สู้หลวงพ่อเดิมไม่ได้หลวงพ่อเดิมก็จะมากกว่านะแล้วก็จะมี พระปิดตานะ และที่สำคัญจะมีพระเขาเรียกว่าประธานนะครับก็องค์ใหญ่อยู่2องค์นะครับนะอยู่ในนั้นนะ นี่แหละครับก็มาเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็นำเอานะครับนะมาบอกที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับนะก็ องค์กลางนะครับองค์กลางนี่นะองค์กลางตรงนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่ารอยล้างนะครับนะรอยล้างคราบนะคราบกุนะครับออกนะ ก็อยู่เป็นร้อยปีนะครับก็เรียกว่า โดนกัดกร่อนพอสมควรนั่นแหละนะครับแต่ก็ยังดูสภาพยังสมบูรณ์อยู่ยังดูดีอยู่นะ นะครับส่วน2องค์นะครับอยู่ด้านข้างนะอยู่ด้านข้างนะครับนะซ้ายมือขวามือนะครับอันนี้ก็จะเป็น คราบเดิมๆนะครับยังมีคราบกุอยู่ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างออกนะครับบางองค์ก็จะ เขาเรียกว่าเคลอะไปหมดนะครับนะเคลอะไปหมดเลยนะ แต่วันนี้ก็ได้มาให้ท่านนะครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนี่เป็นพระกุนะครับนะวัดเขาพนมรอกก็ ต้องบอกว่ามีอายุเป็นร้อยปีนะ ก็ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็ ก็คือเป็นพระที่นะครับนะ บรรจุเอาไว้นะครับนะตั้งแต่สมัย ปีพ.ศ. 2468 ว่ากันง่ายนะครับจริงๆก็ อาจจะก่อนนั้นด้วยซ้ำไปก็เนื่องจากว่า ก่อนที่จะสร้างพระอุโบสถนะครับก็ต้องไป เขาเรียกว่าไปทำพิธีนะครับนะวางศิลาฤกษ์นะเขาเรียกว่า สร้างฐานพระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่นะเพราะนั้นกุตรงนี้ก็อยู่ใต้ฐานของพระประธานองค์ใหญ่นะในโบสถ์เลยนะครับในโบสถ์เลยนะ นั่นแหละครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับก็มา วันนี้ได้นำเอาเขาเรียกว่า พระกุนะครับนะอายุเป็นร้อยปีไหมท่านได้รับชมนะครับก็จะเป็นพระกุ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ แต่ว่าท่านไป เขาเรียกเป็นกุ วัดเขาพนมรอกนะครับนะก็อยู่ในเขตอำเภอท่าตะโกนะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองนะ ก็อย่างที่เป็นที่ทราบกันนะครับสมัยก่อนหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านก็ได้เป็นประธานสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนเอาไว้ค่อนข้างที่จะ หลายสิบวัดเลยทีเดียวนะเท่าที่ผมได้ดูนะครับนะในประวัติของท่านนั้น หลวงพ่อเดิมนี่สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาในเขตจังหวัดนครสวรรค์แม้กระทั่งจังหวัดใกล้เคียงนะครับนะเอาไว้ค่อนข้างที่จะมากนะต้องบอกว่านะ20-30 กว่าวัดเลยทีเดียวนะ นั่นแหละครับก็คงคาดว่านะครับแต่ละโบสถ์แต่ละวัดเนี่ยก็คงจะ มีกุนะครับก็คือจะเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะไปขุดไปรื้อไปเจอเมื่อไรตอนไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ผมคาดว่านะครับในยุคของหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านมีวิสัยทัศน์ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับนะ เมื่อโบสถ์มีอายุเป็นร้อยหรือว่าร้อยกว่าปี200ปีอะไรประมาณนี้นะครับนะแน่นอนครับลูกๆหลานๆเหลนๆก็ต้องไป บูรณะใหม่ว่ากันง่ายนะ นั่นแหละครับเมื่อไปขุดรื้อไปบูรณะนะครับใหม่นั่นแหละครับอาจจะต้องไปเจอกุเก่าๆนะ มีหลายวัดเลยทีเดียวนะครับนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือผม คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะก็มาเรียนให้ทุกท่านได้ ทราบอย่างนั้นนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวตอกย้ำนะครับนะก็คือ องค์กลางนะครับองค์กลางเป็น พิมพ์ฐานสูงนะครับนะเป็นจมูกโด่งนะเขาเรียกว่าเป็นหน้าฝรั่งว่ากันง่ายนะครับนะก็คือภาษาคนบ้านๆเราเรียกกันอย่างนั้นนะ ส่วนด้านข้างนะครับองค์ทั้งสององค์นะครับนะสองด้านนี่ก็ เป็นคราบนะเป็นคราบกุอยู่นะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะยังไม่ได้ล้างเลยก็มาเพียงแต่ว่ามาวางให้ท่านได้เห็นว่าเนี่ยลักษณะองค์ที่ล้างออกมาแล้วนะครับจะเป็น น้ำทองนะครับเป็นน้ำสีทองนะ ก็รู้อยู่แล้วนะครับพระในสมัยนั้นนะครับพระรูปหล่อเนี่ย คน ชาวบ้านนะครับคนมีทองก็เอาทองไปหล่อคนมีนาคก็เอานาคไปหล่อคนมี ก็ไม่รู้ละครับก็คือมีเงินนะอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเอาไปลงนะครับเขาเรียกว่าเตาหลอมนะ นั่นแหละครับก็ทุกหลายๆอย่างเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นมวลสารต้องเรียกว่าเป็นมวลสารนะ ก็จะถูกปนเปนะครับอยู่ตรงนั้นความหลากหลายของมวลสารนะ แต่ว่านะครับนะเวลาล้างออกมาแล้วจะเห็นเป็นผิวนะครับเป็นน้ำทองนะ เรียกว่า หนักไปทางเนื้อทองมากกว่านะครับนะหนักไปทางเนื้อทองมากกว่าต้องเรียนอย่างนั้นนะอันนี้ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะ เรียกว่าเป็นพระที่นะครับนะหาได้ยากต้องบอกว่าหาได้ยากนะครับถ้าเป็นพระที่มีอายุ100 กว่าปีขึ้นไปนี่ก็ไม่ง่ายเลยนะครับนะ ผมเองก็ได้นะครับก็ได้เช่าบูชานะครับนะ เอามาไว้ก็พอสมควรอยู่นะครับหากท่านไหนต้องการที่จะมาขอแบ่งบูชานะ ก็ได้ความยินดีนะครับก็ได้ความยินดีนะก็ แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนที่จะมาขอแบ่งบูชานั้นต้องมีสิ่งแรกเลยนะครับต้องมีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านก่อนนะครับนะต้องมีความเชื่อมั่นในเรื่องพุทธคุณของท่านก่อนนะครับหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ผมก็จะไม่อนุญาตนะครับก็จะไม่อนุญาตแบ่งให้บูชานะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะก็เป็นอันว่านะครับนะ ก็นี่แหละครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็บางทีนะครับผมอาจจะพูดไม่ได้ครอบคลุมนะ เมื่อท่านฟังแล้วท่านชมแล้วนะครับหากท่านมีข้อสงสัยอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับนะก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจะซูมนะ อาจจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนี่นะครับนะ นี่นะครับซูมให้ท่านได้เห็นก็คือลักษณะก็คือ สภาพเดิมๆนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะ ผมก็มีพอมีอยู่หลายองค์นะครับพอมีอยู่หลายองค์นะ อันนี้คือคราบไคลเดิมๆนะครับคือคราบกุนะเดิมๆเลยนะ เพียงแต่ว่าได้มาแล้วก็มาใช้ มือถูๆหน่อยนะครับนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนได้มาใหม่ๆก็เรียกว่าแทบจะมองไม่เห็นหน้าแทบจะมองไม่เห็นร่องรอยนะครับนะ ก็คือต่างๆเลยนี่นะครับก็ อันนี้นะครับนะยังเห็นคราบกรุอยู่นะครับยังเห็นคราบกรุอยู่นี่นะ เรียกว่าเป็น ที่ให้เห็นอยู่นะครับอันนี้จะเป็น เดิมๆนะไม่ได้ล้างนะไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดอะไรเลยนะครับนะ ยังมีคราบนะครับนะ กุเขาเรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะแต่เมื่อขัดแล้วนะครับเมื่อขัดแล้วเนี่ยก็จะ ออกเป็นลักษณะก็คือสีทองแบบนี้นะครับนะ ออกเป็นลักษณะเป็นน้ำทองซะมากกว่าหนักไปทางเนื้อทองว่ากันง่ายนะ นี่นะครับองค์กลางนะ องค์กลางนี่นะครับนะ แต่ถ้า อยู่ในสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับจะเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเหมือนสององค์อยู่ข้างๆนะครับนะอันนี้ก็ ยังไม่ได้ล้างน้ำอะไรเลยนะครับนะมาแบบไหนอยู่แบบนั้นนะครับแบบนี้นะครับนะอันนี้เขาเรียกว่า เป็นคราบเดิมๆนะ นี่นะครับนะเรียกว่าเป็นคราบเดิมๆเอามาให้ท่านได้ รับชมนะครับนะถึง ความเป็นธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของนี่นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับนะเป็นฐานนี่นะก็อันนี้ผ้ากุนะครับเอามาให้ท่านได้ชมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะครับเรียกว่า ฐานอยู่ใน เขาเรียกว่าความเดิมๆนี่นะครับนะเดิมๆนะเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ นี่เอามาให้ดูเอามาให้ท่านได้ชมนะครับเห็นจะๆนะครับเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับนะลักษณะการ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะ นี่นะครับก็ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไข่นะ นี่นะครับเรียกว่า เอามาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ19กับ14วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่านะครับนะดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าให้เข้ามาช่วยกันก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับนะ กดติดตามนี่แหละนะครับนะก็คือ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะนี่นะครับก็ ให้ท่านเห็นชัดๆให้ท่านเห็นจะๆนะครับนะอันนี้คือคราบเดิมๆนะครับนะ ไม่ได้ล้างเลยนะมาจากกรุนะครับก็คือ แบบไหนก็คืออยู่แบบนั้นนะครับแบบไหนก็คืออยู่แบบนั้นนะ นี่นะครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับพระกุนะครับนะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดเขาพนมรอกนะครับอยู่ในเขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ มีอายุเป็นร้อยปีนะครับนะ มีอายุเป็นร้อยปีหากท่านไหนชมแล้วท่านอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าต้องการที่จะมา ขอแบ่งนะครับเช่าบูชาก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนะทุกๆวันนะครับทุกๆวันหรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ